สวัสดีครับสมาชิกสมาคมคนรักฟิสิกส์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องที่มานำเสนออีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือเป็นการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมก็เอามาแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องแค่นะครับ คือไม่เอามาหมดทุกเรื่องนะครับ คือเพราะว่า เนื้อหาจริงมันก็เยอะมากกว่านี้นะครับ อันนี้เอามาแค่ตัวอย่างพอให้รู้แนวทางการคำนวณการคิด แล้วก็ลักษณะการเคลื่อนที่ของมันเฉยๆนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ถ้าใครสนใจเพิ่มเติมก็สามารถ ถามใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ คืออาจจะเป็นโจทย์ปัญหาหรือว่า ลักษณะอื่นๆที่การเคลื่อนที่ถ้าอยากทำให้ทำเพิ่มก็สามารถบอกได้ในใต้คลิปนี้เลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ว่าการเคลื่อนที่ในลักษณะนี้มันเป็นยังไง เริ่มเลยนะครับ ที่หัวข้อแรกเลยนะครับ การเคลื่อนที่แบบโปรเจคไตล์นะครับ คือตอนแรกเราต้องรู้คุณสมบัติของการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไตล์ซะก่อนนะครับว่ามันเป็นการเคลื่อนที่ในลักษณะแบบไหนนะครับ ซึ่ง คุณสมบัติข้อแรกนะครับ คือ มีการเคลื่อนที่สองแนวพร้อมๆกันอ่ะมันเป็นยังไงเรามาดูจากรูปตัวอย่างเลยครับ เราจะได้เห็นได้ชัดเจนว่ามันเป็นยังไง ซึ่งที่บอกว่ามีการเคลื่อนที่สองแนวพร้อมๆกันนะครับอ่ะดูรูปเลยนะครับ สมมติว่าอันนี้คือผมกำหนดแกนอ้างอิงให้มันเฉยๆนะครับ ซึ่งตามจริงแล้วมันเป็นแค่จินตนาการที่เราทำมาให้มันเห็นภาพในฟิสิกส์จริงๆนะครับ ถ้าเรียนสูงไป ในระดับหนึ่งนะครับ มันก็จะมีการกำหนดจุดเวกเตอร์หรือจุดอ้างอิงของมันขึ้นมา ซึ่งเราเรียนในม.ปลายนี้อาจจะยังไม่มีการกำหนดจุดอ้างอิงใดๆ แต่ว่านี้ก็เป็นพื้นฐานที่ทำให้มันดูง่ายขึ้นอีกนิดนึงก็คือกำหนดจุดอ้างอิงนะครับ คือการเคลื่อนที่ต้องมีการกำหนดจุดอ้างอิง สมมุติว่าให้จุดตรงนี้เป็นแกน x ตรงนี้เป็นแกน y นะครับ วัตถุครับก็จะมีการเคลื่อนที่นะครับ การเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์นะครับ คือจะมีการเคลื่อนที่ในลักษณะเป็นในแนวนี้นะครับ ในการเคลื่อนที่ไปแบบนี้ ซึ่งการเคลื่อนที่นะครับก็จะมี ในลักษณะคือความเร็วจะทำมุม เซตาคือคือทำมุมใดๆกับแนวระดับ ก็คือแนวระดับกำหนดให้เป็นในแกน x นะครับ ซึ่งมีความเร็วตรงนี้นะครับ คือความเร็ว u บอกไว้แล้วครับคือมีการเคลื่อนที่สองแนวพร้อมๆกันอ่ะมันเป็นยังไงเคลื่อนที่สองแนวพร้อมกัน เราสังเกตจากรูปนี้นะฮะ ของย่อยๆอันนี้คือทำมา นี่ก็กำหนดให้เป็นเซตาเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันเป็น สิ่งที่คล้ายกันนะครับ ซึ่งความเร็วนะครับของวัตถุก็จะมีเคลื่อนที่ไปทั้งในแนวดิ่ง และก็ในแนวระดับ ซึ่งในแนวดิ่งนี้ก็คือ ตรงนี้นะครับ แนวดิ่ง อันนี้ก็แนวระดับนะครับ ซึ่งตอนนี้ความเร็วเราอยู่ในแนวนี้อยู่ ถ้าเราอยากรู้ความเร็วในแนวดิ่ง และก็ในแนวระดับจริงๆ เราก็ต้องทำการ cross vector ลงมานะครับ คือถ้าในแนว ระดับนะครับ เราต้อง cross vector มา ก็จะกลายเป็น u cos theta ส่วนในแนวดิ่งก็จะกลายเป็น u sin อ่าเขียนใหม่ดีกว่านะฮะ ระดับก็จะกลายเป็น u sin เซตา อันนี้คือความเร็วในแนวดิ่ง แล้วก็อันนี้ความเร็วในแนวระดับ ซึ่งนะครับ ที่ตำแหน่งสูงสุดนะครับ อ่า สมมติว่ากำหนดตรงนี้เป็นตำแหน่งสูงสุดนะครับ ความเร็วในแนวดิ่งนะครับ จะมีค่าเท่ากับศูนย์ แต่ว่าความเร็วในแนวระดับนั้นจะมีค่าคงที่เสมอ ไม่ว่าจะเคลื่อนที่เป็นเวลานานเท่าใด เคลื่อนที่ไปได้ระยะไกลเท่าใด เวลา อ่า ความเร็วในแนวระดับนี้คือ u cos theta นี่ครับ จะมีค่าคงที่เสมอ คือจะมี จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปจาก สิบ ไม่เป็น ยี่สิบ จาก ยี่สิบ ไม่เป็น สามสิบ ก็คือ อย่างเช่นถ้ามันเท่ากับ สิบ ก็จะเท่ากับ สิบ ไปเรื่อยๆ จนกว่า วัตถุนั้นจะหยุดการเคลื่อนเคลื่อนที่ ตราบใดที่ยังมีการเคลื่อนที่อยู่ ความเร็วในแนวระดับก็จะมีค่าคงที่เสมอ แต่ว่าความเร็วในแนวดิ่งนะครับ ที่ตำแหน่งสูงสุดนั้นนะครับ จะมีค่าเป็นศูนย์ ซึ่งตัวควบคุมที่มันจะบอกว่าเป็นศูนย์หรือไม่เป็นศูนย์นั้น มันขึ้นอยู่กับค่า g ค่า g จะเป็นตัวกำหนดของมันนะครับ อ่า มาดูคุณสมบัติของข้อต่อมาเลยนะครับ อ่า ที่ตำแหน่งสูงสุดของวัตถุนี้ก็คือเมื่อกี้ก็เกริ่นไว้นะครับ เกริ่นไว้แล้ว บอกว่าความเร็วในแนวดิ่งจะเป็นศูนย์ ความเร็วในแนวระดับจะคงที่เสมอ อ่า นี้ก็สำคัญ ความสำคัญเล็กๆน้อยๆก็จำไว้นะครับ คือ โจทย์ลักษณะนี้ก็เคยมีออกข้อสอบ เอนทรานซ์ หรือว่าอะไรมามากพอสมควรนะครับ โจทย์ก็จะถามว่า อย่างเช่น ข้อใดตัวนี้กล่าวถูกต้อง ก็จะว่าที่จุดสูงสุดของวัตถุมีความเร็วเป็นศูนย์ ฟังดีนะครับ ที่จุดสูงสุดของวัตถุมีความเร็วเป็นศูนย์ อันนี้ ผิดนะครับ แท้ที่จริงแล้วความเร็วณตำแหน่ง ณตำแหน่งสูงสุดนั้น มันไม่เท่ากับศูนย์ เพราะว่ามันยังเหลือความเร็วในแนวระดับอยู่ที่ไม่เท่ากับศูนย์ แต่จะมีเฉพาะความเร็วในแนวแกน ในแนวดิ่งเท่านั้นที่มีค่าเป็นศูนย์ อันนี้ก็เป็นอีก ข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งที่ชอบเอามาหลอกนะครับ ก็ เวลาเจอข้อสอบลักษณะนี้ก็ทำให้ได้แล้วกันนะครับ อ่า คราวนี้พอเรารู้ความหมายมาแล้วนะครับ เรามาเริ่มคำนวณเลยครับว่าเราจะคำนวณมันยังไง เริ่มที่ภาพนี้เลยนะครับ คือภาพนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไตล์คือลักษณะหนึ่ง นั่นก็คือมีการเคลื่อนที่ไปสองแนวคือทั้งในแนวแกน x และก็ในแนวแกน y มีทั้งสองด้าน ซึ่งความเร็วตอนนี้ เรายังเป็นความเร็วรวมอยู่ เรายังไม่รู้ว่าความเร็วในแนวดิ่ง หรือว่าในแนวระดับเป็นยังไง เราต้องทำการแตก ความเร็วลงมา ซึ่งความเร็วในแนวดิ่งนะครับ ก็จะได้เป็น u อะไรฮะ u sin ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันขยายออกไป u sin theta แล้วก็ความเร็วในแนวระดับก็จะกลายเป็น u cos เซตานะครับ อ้าวได้ไปละ ความเร็วในแนวดิ่งและแนวระดับเราได้สองแรงนะครับ คือ ซึ่งนะครับ สูตรที่ใช้คำนวณ ในเรื่องนี้จะมีเพียงแค่สองสูตรเท่านั้นนะครับ ที่เราต้องใช้ก็คือ ในแนวระดับนะครับ สูตรที่ใช้นะครับ เนื่องจากที่บอกไว้แล้วนะครับ คือความเร็วในแนวระดับนะครับ จะมีค่า คงที่เสมอ ซึ่งมีค่าคงที่แสดงว่ามันไม่ไม่ขึ้นอยู่กับความเร่ง หรือว่าอะไรต่างๆทั้งสิ้น มันจะเคลื่อนที่ไปของมันเรื่อยๆ ดังนั้นสูตรที่ใช้คำนวณในแนวระดับนะครับ ก็จะมีอยู่สูตรเดียว สูตรเดียวจริงๆนะครับ คือสูตร S เท่ากับ ยู ที ซึ่ง U ตัวนี้นะครับ มันเป็นความเร็วที่ยังไม่ได้แตกออกมา ดังนั้นเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่กลายเป็น เอส เอ็กซ์ เท่ากับ U cos เซตา t อ่า เราได้สูตร สูตรหนึ่งแล้วครับ คือสูตรการเคลื่อนที่ในแนวระดับ เราได้สูตรนี้ไปแล้วนะครับ ก็มีแค่นี้ คราวนี้มาดูอีกแนวหนึ่ง เพราะว่าการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ คือมีการเคลื่อนที่ทั้งสองแนว คือในแนวดิ่งและก็ในแนวระดับ อ้าว ในแนวดิ่งนะครับ ใช้สูตรไหนนะครับ แล้วก็ เนื่องจาก เคลื่อนที่แนวดิ่งนะครับ มันเป็นการเคลื่อนที่ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลก ดังนั้นค่าที่มีผลต่อมันที่ทำให้ความเร็วเปลี่ยนไปหรือว่าทำให้มันช้าลงหรือว่าเร็วขึ้น หรือให้มันมีระดับต่างๆ นั่นคือขึ้นอยู่กับค่า g นะครับ แล้วสูตรที่เกี่ยวกับค่า g แล้วก็มีระยะทางอยู่ด้วยก็คือใช้สูตร เอส วาย เท่ากับ u ขอ u เป็นต้องเป็น u sin นะฮะ u sin เซตา t บวก เศษหนึ่งส่วนสองนะฮะ g t กำลังสอง ซึ่งค่า g ตัวนี้นะครับ มันแบ่งออกเป็นได้สองกรณีนะครับ คือเป็นบวก แล้วก็เป็นลบ อ่า เป็นบวกแล้วเป็นลบนะครับ แล้วจะรู้ได้ไงครับว่ามันเป็นบวก อันไหนเป็นบวก อันไหนเป็นลบ ซึ่งให้ดูง่ายๆนะครับ คือกำหนดให้ทิศลง อย่างเงี้ยฮะ ทิศลงแบบนี้เป็นทิศของแรงโน้มถ่วง ทิศของค่า g นี่คือเป็นทิศ ถ้าเราปาวัตถุขึ้นไปนะครับ คือเราปาวัตถุอย่างเงี้ย ปาวัตถุขึ้นไปในทิศของความเร็ว แสดงว่า ค่า g ของระบบนะ ที่มันลงนะ ก็จะมีค่าเป็นลบ เพราะว่ามันสวนทางกับทิศแรงโน้มถ่วงของโลก ให้จำแบบนี้นะครับ ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือการที่มันปาวัตถุลงมาแบบนี้จากยอดตึกนะ U ด้วยความเร็ว U มันปาลงมาแล้วก็ขัดที่ G ที่ G ก็ลงแบบนี้ มันทิศเดียวกัน แล้ว G ตรงนี้ก็กลายเป็น G บวก จำในลักษณะนี้นะครับ ก็สูตรที่ใช้ก็มี สองสูตรแค่นี้ครับ แล้วก็มาดูรายละเอียดอื่นๆ หรือว่าสรุปหลักเกณฑ์ที่คำนวณมันจะคำนวณยังไง มันจะใช้การคำนวณยังไง มันมีกฎเกณฑ์อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า แล้วก็มาศึกษาต่อจากสไลด์ต่อไปนี้นะครับ คือ อ่า สรุปมาแล้วครับ สรุปหลักเกณฑ์และขั้นตอนการคำนวณ คือถ้าเราคำนวณในแนวระดับใช้สูตรตัวนี้ครับ คือ S เท่ากับ U cos theta t ส่วนในแนวดิ่งใช้สูตร S เท่ากับ U sin theta t บวกเศษหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสอง ซึ่งเราหาระยะในแนวไหนให้ใช้ความเร็วในแนวของมัน อย่างเช่นเราต้องการหาความเร็วในแนวแนวระดับ เราก็ใช้ สูตรนี้ที่ใช้ในการหาความเร็วก็คืออะไรนะครับ u cos theta t ใช่ไหมครับ แล้วก็ ถ้าต้องการหาความเร็วในแนวดิ่ง เราก็จะใช้ sy เท่ากับ u sin theta t บวกเศษหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสองใช่ไหมครับ ซึ่งสูตรสองสูตรนี้ก็ทำให้ได้นะฮะ ข้อที่สี่นี่สำคัญมากเลยนะครับ สำคัญมากเลย รู้ระยะในแนวไหนก็สามารถหาระยะในแนวนั้น ซึ่งเวลาที่หาได้ในแนวระดับจะเท่ากับแนวดิ่งเสมอ นี่คือไม่ว่าเราจะหาระยะเวลาในแนวไหนได้ คือเวลาที่ใช้ทั้งในแนวดิ่งแล้วก็ในแนวระดับจะมีค่าเท่ากัน จำไว้เลยนะครับ ข้อนี้สำคัญมาก เป็นหัวใจในการทำโจทย์เกือบทุกข้อในเรื่องการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์นะครับ อ่า เริ่มคำนวณเลยนะครับ อ่า โจทย์บอกว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เตะลูกบอลไปด้วยความเร็วต้น สิบ เมตรต่อวินาที ทำมุม สามสิบ องศากับพื้น จงหาว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับ เตะบอล อ่า ตอนนี้ต้องเป็นเตะบอลนะครับ เตะบอลไปได้ไกลเท่าไหร่ ตอนแรกนะครับ คือให้เราวาดรูปซะก่อนเลยนะครับ วาดรูป อ่า วาดง่ายๆ วาดรูป อันนี้กำหนดแกนอ้างอิงเฉยๆ ไม่มีอะไร แกน x แกน y กำหนดไว้เฉยๆ ซึ่งบอกว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะฮะ เตะลูกบอลของเราให้ตรงนี้เป็นตำแหน่งของลูกบอลนะครับ ด้วยความเร็ว ความเร็ว สิบ เมตร สิบ เมตร ต่อวินาทีนะครับ ทำมุม สามสิบ องศากับพื้น กำหนดให้แกน x เป็นแกนของพื้นนะครับ สามสิบ องศา โจทย์ต้องการหานะครับ จงหาว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับ เตะบอลไปได้ไกลเท่าไหร่ แสดงว่าเขาต้องการทราบระยะตรงนี้นะครับ ความเร็วในแนวระดับนะครับ ว่ามันเคลื่อนที่ไปได้เท่าไหร่ ตำแหน่งสุดท้าย ตำแหน่งนี้นะครับ วัตถุก็จะเคลื่อนที่มาแบบนี้ครับ ก็จะเคลื่อนที่มาเรื่อยๆ ปั๊บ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  เคลื่อนที่มาถึงตำแหน่งสุดท้าย <coughs> อ่า ทีนี้เราจะจะสามารถ หาได้ไงคือตอนแรกนะครับ ให้น้องนึกถึงว่าวัตถุนั้นมีการเคลื่อนที่ทั้งในแนวดิ่ง และก็ในแนวระดับนะครับ ซึ่งตอนนี้ เราเขียนสูตรทั้งสองสูตรไว้เลย ตอนแรกเขาต้องการหา เอส เอ็กซ์ ใช่ไหม เราก็เขียนไว้เลย เอส เอ็กซ์ เท่ากับ u cos theta t อาจจะเขียนไม่สวยนะครับ นี่คือใช้เมาส์เขียนนะครับ ยังไม่มีงบซื้อเมาส์ปากกามาเขียนนะครับ อ่า คราวนี้เราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ เอส เอ็กซ์ คือต้องการหาใช่ไหม เอส เอ็กซ์ เท่ากับ u สิบ อ่า เขียนสิบ cos มุมเท่าไหร่ครับ มุมสามสิบใช่ไหม สามสิบ t เรายังไม่รู้เราก็แทนไว้ อ้าว มันติดสองตัวแปรนี่ เราจะแก้ยังไง ก็คือเราต้องการหา เอส เอ็กซ์ มันก็ต้องติดอยู่แล้วใช่ไหม แต่ตัวแปรที่ติดอีกตัวหนึ่งที่ไม่สมควรจะติดก็คือตัว t ดังนั้น เราสามารถหา t ได้ จากหลักการที่อยู่ว่ามันมีการเคลื่อนที่สองแนวใช่ไหม ซึ่งมีทั้งในแนวดิ่ง แล้วก็ในแนวระดับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ให้หาความเร็วจากแนวดิ่งซะก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อวัตถุตกลงมาที่ระดับเดิมนะครับ คือจากตรงเนี้ยมาตำแหน่งตรงเนี้ย เอส วาย มันต้องเท่ากับศูนย์เสมออยู่แล้ว เราจึงคำนวณจากสูตร เอส วาย เท่ากับ u sin theta t บวกเศษหนึ่งส่วนสอง g t กำลังสองนะครับ จะกลายเป็น เอส วาย นะครับ เอส วาย คือศูนย์ u สิบ sin สามสิบ t ตรงนี้ต้องการเป็นลบนะครับ เพราะว่ามันโยนขึ้นค่า g ต้องเป็นลบ ลบ g เนี่ยคือถ้าในข้อสอบม.ปลายหรือว่าสอบเข้ามหาลัยธรรมดา ถ้าเขาไม่กำหนดมา เราก็ต้องกำหนดเป็นสิบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมหาลัยขึ้นไปแล้ว เราไม่กำหนดมา เราต้องใช้ เก้าจุดแปดหนึ่ง เสมอนะครับ t กำลังสอง แล้วก็แก้สมการนะครับ ถอดออกมาก็จะกลายเป็น t นะครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่ง วินาที หนึ่ง วินาทีนะครับ ได้ t แล้วใช่ไหมครับ กฎข้อที่สี่ที่บอกไว้ว่า ระยะเวลาที่ใช้ในแนวดิ่งและแกน y จะมีค่าเท่ากันเสมอใช่ไหมครับ แล้วก็แทนค่าตัวนี้เลยก็จะเป็น sx เท่ากับ สิบ cos สามสิบ ก็คือเท่าไหร่ฮะ รูทสามส่วนสอง คูณหนึ่ง ตัดกันใช่ไหมครับ ปั๊บ ไปเหลือห้า แล้วว่า sx เท่ากับ ห้า รูทสาม เมตร ข้อนี้ก็เป็นการสิ้นสุดลงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเพียงแค่นี้นะครับ ก็มีอะไรสงสัยก็โพสต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ